ขึ้น ตื่นขึ้นมา
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหน
Where's Reznov?
เรสนอฟล่ะ นายมีหน้าที่ตอบคำถามฉันเท่านั้น นายเข้าใจไหม
Who the hell are you?
แล้วแกเป็นใครวะ มันไม่สำคัญหรอกที่สำคัญแกเป็นใครชื่ออะไร
Fuck you!
อยู่เวนเอ้ย เกิดที่ไหน
Kiss my ass!
จูบตูดฉัน นายชื่อเมสัน เกิดที่แฟร์แบงก์ 阿拉สกาในปี 1961 ได้เข้าทีมลอบสังหารของ CIA ในชื่อปฏิบัติการ 40 ถูกต้องใช่ไหม ถูกต้องใช่ไหมเออ
Yes.
สถานีออกอากาศอยู่ที่ไหน
Don't know what you're talking about.
ฉันไม่รู้แกกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ตัวเลขเมสัน หมายถึงอะไร พวก นั้นออกอากาศจาก
Don't know anything about any numbers.
ที่ไหนฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเลขรู้จักกับดาโกวิดบ้างไหมจำเขาได้ไหม ให้สิ่งที่เราต้องการแล้วนายจะปลอดภัย โอ้โหโดนช็อต เริ่มต้นที่คิวบา ในปี 1961 ที่อ่าวหมูเรารู้ว่าแกไปทำอะไรที่นั่น ไม่เว้ย อย่ากวนตีนเมสัน ฉันรู้แกกำลังโกหก ปี 61 ที่อ่าวหมูเกิดบ้าอะไรขึ้น
We all got killed.
<laughs> เรา ฆ่าทุกคน นี่ไม่ใช่เรื่องโกหกนะเมสัน เรารู้ว่าแกไปทำอะไร กับวูดและกับโบแมนวูด
Bowman.
โบแมน <coughs> ดาโกวิด แกจำดาโกวิดได้ไหม
Castro.
คาสโต
We went in to kill Castro.
เราไปเพื่อฆ่าเขา
The police are gonna be here soon.
พวกตำรวจมันแก้จะแห่กันเข้ามาแล้วว่ะเร่งมือหน่อยก็ดีนะ
Woods,
วูด
it's been a while.
อีกสักแป๊บหนึ่ง
Well, I know, Carlos.
ปฏิบัติการ 40 แทรกซึมที่อ่าวหมูในคิวบาเป้าหมายฟิเดลคาสโตร
About time, right? Smith.
What's up, Carlos?
วูดโบแมนแล้วนัดพบกันที่ซานตา มาเรีย
So you got what we need?
17 เมษายน ปี 1961
He will be in here, the plantation. My old plantation. Our attack on the airfield should distract them enough to get you inside.
What about the evac?
แล้วการอพยพ ล่ะ
We'll have transport waiting for you.
มีการขนส่งรอคุณอยู่ที่นั่น
Just be there.
เยี่ยม
Excellent. You got company.
พวกเรางานงอกแล้วว่ะ
Saquen los papeles. Ahora.
ภาษาอะไรวะเนี่ย กูถามมึงมาจากไหนใจเย็นไว้วูดรอแป๊บคุยกับกูดิ
All right.
เอาละทุกอย่างพร้อมเตรียมลุย
Gear up, boys.
โทษสำหรับบาสนะคาร์ลอสเดี๋ยวฉันจัดการมันเองไม่มีปัญหาเดี๋ยวฉันจะเคลียร์เอง
Bowman, Carlos, lay down covering fire.
ต้องใช้รถพวก มันออกจากนี่โบ แมนคาเลสยิงคุ้มกันด้วยเรา
We fight our way through the streets.
ต่อสู้เพื่อเปิดทางเมสันตามผมมาไปได้
Mason, on me.
กาดโอเค ปึ๊บ กดอันนี้กดเอ้ยอันนี้หมอบ control หมอบไป
Clear them out. Move up the street.
เอาละเคลื่อนที่ไปตามถนน โบแมนเคลียร์ทางด้านซ้ายปฏิบัติ กวาดครับผมกวาด ยิงโดนอะไรบ้างไหมเนี่ย มันอยู่ข้างหน้านี่หว่า ตัวไหนวะ ยิงแม่งก่อนเลย ปึ๊บแล้วก็สับ เอาละเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ไม่เห็นเลย มีข้าศึกข้างหน้าเพียบเลย โอเคสวยยิงมัน ภาษาอะไรวะ โอเคกวาดไป ลุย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  เข้าซอยนี้หลบก่อน ก็ ไปต่อ โอ้ยมันมาเต็มเลยข้างหลังระวังด้วย ยิงแม่งกวาดแม่งก่อนเลย โอเคเฮ้ยในซอยกวาดยิงแม่งโอเคสวยเข้ามา เฮ้ยลบ ยิงอะไรวะ โอเคไปกันต่อได้แล้ว
This way, into the alley.
ทางนี้ ไปเข้าไปในซอย เฮ้ยกำลังเสริมมันมาเพียบเลยบ้าเอ้ยเราต้านไม่ไหวแล้วโบแมนคุ้มกันเราด้วยที่6 นาฬิกา ยิงมัน เชี่ยหลบ grenade launcher เปิดทางหน่อย เปิดทางแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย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  ไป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 โบแมน เฮ้ยแล้วไปเจอกันที่สนามบินนะเพื่อน ไป คลิกขวา ปื๊ดตุ้ม ใส่หัวมันจะถนนสวยเวเลย นี่ไป แม่งเว้ย ดูเดือดมาก ไปเลยไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็วอุ้ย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 ชน เขาหายไปเมสัน คุณหลบจากสถานีตำรวจ การบุกที่อ่าวหมูได้เริ่มต้นขึ้น นายมุ่งหน้าไปที่ศูนย์รวมคาสโต เราพลาดตัวเขาเราต้องทำอีกครั้งเราไม่มีทางเลือก
There's a compound.
นั่นแหละจุดรวมพล
Carlos and his men should be at the airfield.
คาสโตร และคนเขาจะบุกไปที่สนามบินภายในอีกไม่กี่นาที
Any minute. There's a signal.
เฮ้ย เห็นสัญญาณแล้ว
Now! Hook up.
หย่อนเชือกลงไปปฏิบัติ
That's it.
ไป ตามบูธไป นี่ ตามบูธ เหมือน zipline ชวบ ไปแล้วครับผม เตรียมประจันบาน นี่ รอแม่งก่อนเลย ทหารยามไอ้สัตว์ กดค้างไว้นี่หว่า
Eyes front. Keep it tight.
สายตามองข้างหน้าไว้ ภาษาอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่อง ภาษาคิวบา
Mason, take him out.
เมสัน จัดการเขา อะไรเพื่อน มานี่ หลอกแม่งเลย
Perfect. You're all focused on the airfield.
ทำได้ดี
Convoy ahead. Do not engage.
ใส่เงี้ย สวย พวกมันกำลังไปที่สนามบิน ไป โบแมน เร็วเพื่อน สุ่มไว้
Sit tight. Let him pass.
นั่งลงก่อน กำลังเสริมพวกมันเพียบเลย โอเคไป เพลงโคตรเร้าใจเลย
Bowman, left flank.
โบแมน ตัด ซ้ายปฏิบัติ
Move out!
ค่อยไป เพื่อนไป รอแม่งก่อนเลย เปิดเลย หนึ่งตัว
He's dead. Quickly! This way, upstairs.
รีบไป
Got it.
ทางนี้ทางขึ้นบันได
Castro's paranoid. With good reason.
คาสโตรเริ่มหวาดระแวง
We've been trying to get him for 3 years.
เป็นคำพูดที่ดี เราตามหาตัว เขามา 3 ปีแล้ว
Today's the day we succeed.
วันนี้ต้องสำเร็จแน่ โอเค ต่อ ใส่ลูกกระสุนปืนก่อน เอ้ย
Stay close.
ระวังด้วย ข้างใน ปฏิบัติ เคลียร์ กวาด
Friendly fire!
ข้างหน้าเต็มเลย หนึ่งตัว สองตัว
Tango down! Roger.
เฮ้ย เคลียร์
Contact down!
ยังไม่เคลียร์นี่หว่า ข้างหน้าเอาระเบิดไปกิน อันเข้าไป ตรงสะพาน
Hostile down!
ละ โอเค เข้าไปข้างในกันดีกว่า
Inside, go!
ข้างใน ปฏิบัติ ตรงนี้ก่อน
He's down! Bowman, take the room.
โบแมนเช็คหลังคาเมสันมากับผม
Any trouble, give us a yell. Got it. Mason, on me. We search room to room till we find Castro.
มีปัญหาอะไรก็ตะโกนมาเลย
Kill confirmed!
ระเบิดไปก่อน อุ้ยเชี่ยโดนยิง โอเค หลบ ปึ๊บ ตรงนี้ พก ยิง
Target down!
ตามบูดไป
Check that weapon, soldier!
ใส่กระสุน ตามบูดไปครับผม ยิงดิบูด เฮ้ยข้างหลังไม่ทันเห็น
He's dead!
ก็ เคลียร์ ข้างหน้าเพียบเลย เฮ้ยหลบก่อน ปึ๊บยิงต่อ เฮ้ยมียังไม่เคลียร์ข้างหน้า เฮ้ยมันอะไรวะเนี่ย โรแมนมันเกิดอะไรขึ้น B26 พวกมันมาทิ้งระเบิดที่นี่ รับทราบ รีบออกจากที่นี่ภายใน5 นาที โอเครับทราบครับผม เฮ้ยสัตว์เต็มเลย ยิงดิวูด
He's down!
เฮ้ยอย่าขวางทาง
Check your fire!
เฮ้ยยิงดิ โหวูด โอเคไปลุยต่อ คุณพกไว้ก่อนแล้วกันจะเข้าประตู
Okay, stack up!
โอเค ปฏิบัติทำได้ กวาดให้หมด อุ้ยไม่หมด โอเคเคลียร์
Nest is empty. We're moving out.
บุกไปข้างหน้าประจำที่ไว้ B26 จะกำลังกลับมาทิ้งระเบิดภายใน5
Target should be up ahead.
นาที
Inside. Get in position.
รับทราบ
This is it. You ready to make history?
พร้อมจะสร้างประวัติศาสตร์ไหม โป้ง มีกระสุนสโลว์ด้วยนะ เฮ้ย อีนี่จะยิง ยิงแม่ง
Crazy bitch!
บ้าเอ้ย
He uses a human shield and she's selling Texan?
เขาใช้มนุษย์เป็นโล่ ป้องกันตัวเองเธอก็ใช้มนุษย์ปกป้องโลกกันแล้ว
Castro supporters are fanatical in their devotion.
ผู้สนับสนุนคาสโตรข้างไคล้และพร้อมอุทิศตัวเองให้กับเขา
Target is down.
โวแมนเป้าหมายโดนเก็บแล้ว คำพูดของคาสโตรไม่ดีเท่าไหร่วะพวกเขาแทบจะไม่ยอมออกไปมีกองทัพคิวบามากกว่าครึ่งอยู่ข้างล่าง B26 กำลังจะกลับมาทิ้งระเบิดอีกครั้งหนึ่ง
We're on our way.
โอเคเราจะรีบไป ข้างหน้าเพียบเลย
Take the right.
โวแมน กำจัดเป้าหมาย รับทราบปืนอะไรวะ นี่ดีกว่าเฮ้ยใส่ลูกปืน เฮ้ยปืนนี้ดีกว่า มาลุย ซ้ายเคลียร์ขวาตามโอ้เพียบเลย เฮ้ยเพียบโบแมน ขวางทางกู น่ะหนึ่งตัว เฮ้ย แอบทำไมจ๊ะ ว่าปืนนี้ไม่ดีเลยใช้ปืนนี้ดีกว่า เฮ้ยแอบก่อน กูเล่นสายนี้แหละ เฮ้ย ไหนวะ หนึ่งตัวล่วง โบแมนอยู่ข้างหน้า โอเค ดันไปต่อ เคลียร์ละ เอ้า วูดมึงไม่ยิงแล้ว เนี่ยมันอยู่ข้างหลังมึงวูดมึงไม่ยิงอ่ะ ปล่อยให้มันวิ่งผ่านไปได้ไง ไอ้ตรงนั้นมีนอ เฮ้ยวิ่งไปไหนวะ เฮ้ยไปไหนวะ ไปกันไป เฮ้ยเห็นละตรงนั้น ยิง น่าจะเคลียร์แล้วมั้ง เฮ้ยไปแม่งเอ้ย มันจะเอาระเบิดมาทิ้งตรงนี้แล้วเละๆเป็นขี้แน่ มีเห็นโทษที โอ้ โอเคเอามา ตายเลย เฮ้ยตรงไหนวะ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า โอเคหนึ่งตัวไม่มี ไปเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ปึ๊บหลบ เข้าข้าง จะเอ๋นี่ไงได้ละ แม่งเอ้ยพวกมันจะบินกลับมาทิ้งระเบิดอีกรอบเร็วรีบไป ก่อนที่เราจะเละเป็นโจ๊ก นี่ลบ อ้าวจ้าเอ๋เอ้าเพื่อน โทษที ลูกเหลือ6 นัดเอง โอเคเคลียร์ ข้างล่างเพียบเลยระเบิดไปกินก่อน เดี๋ยวยิง support จากข้างบนแล้วกัน ไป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  กระสุนเก็บกระสุน อ้าวไม่ใช่กระสุนเหรอไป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 นี่
We're pinned down here!
โอ้ เราจะต้านไม่ไหวแล้ว
This ain't good. It's too many of
อาทาไม่ค่อยดีเท่าไหร่พวกมันมีเยอะกันเยอะมาก
Shit, 50 cal!
.50 รอแม่ง
Carlos's men should be here.
รอแม่ง มอบ
Carlos, what's happening?
คาร์ลอสเกิดอะไรขึ้น
Carlos!
คาร์ลอส คาร์ลอสไม่ตอบคาร์ลอสยิง ขึ้นไปยิงไม่ได้
Here they come, over the east wall.
ไปที่กำแพงด้านตะวันตก แล้วคุณคิดว่าไงวูดเราต้องหาจากทางออกจากที่นี่
BTR!
BTR ไหนวะ ไม่ยิงด้วย ระเบิดไปก่อน เปลี่ยนปืนแป๊บ เอา16มาดิ เอาละเพื่อนรีบๆหน่อย
God bless you, Carlos. This way, into the sugar field.
ไป
Mason, you don't have time to wait.
เมสันรีบไป โอเคกำลังรีบอยู่เนี่ย ไป
Through the gate, go!
เฮ้ยอ๋อเพื่อนเราช่วยยิง ไปเพื่อนเรารออยู่ที่นี่ โอ้เขาวิ่งเข้าป่าอ้อยเลยนี่
There's the airfield. Let's hope Carlos
อีกนิดเดียวก็จะถึงสนามบินแล้ว
He ain't let us down yet.
คิด ไงกับการอพยพ เราเตรียมเครื่องบินไว้แล้ว
Rebels are getting their asses kicked.
พวกกบฏ รอไล่เตะ
Better get down there, hook up.
โค่นเราอยู่ข้างล่าง ลงตรงนี้ล่ะ แรปเตอร์
Go!
ไป เย้โคตรเท่โคตรเท่ วูดทุกอย่างกำลังพังทลายเราต้องรีบออกจากที่นี่ เครื่องบินกำลังจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ไปวิ่งไปวิ่งไปเร็ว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  วิ่ง โอเคอุ้ยโดนยิง หลบ โอ้โหกระสุนหมดแล้ว แย่จังกระสุนหมด เราไม่สามารถรอได้อีกแล้วอุ้ยหูวิ่ง ไปขึ้นเครื่องบินรีบหน่อยสิวะ
Give us cover, Mason!
มาแล้ว กระดาษยิงเลยกระสุนไม่จำกัดตุ้ม มา ใครก็ได้ครับผมในคิวบาใครก็ได้ในคิวบาใครก็ได้ยิง กวาดเข้าไป กวาดถังน้ำมันตุ้ม ยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เลยไม่ต้องซูมเลย ไม่ซูมแม่งแม่นกว่าแล้วเนี่ย
This hunk is barely holding together.
ยิงถังน้ำมันมันด้วย โอเคยิงไปยิงไปครับผมกราดไป กวาด กวาดไปเรื่อยๆ เฮ้ย เครื่องบินเกิดปัญหาว่ะเมสัน เมสัน สกัดป้อมปืน กำลังทำอยู่เนี่ยวูดเราไม่มีปัญหาแล้วว่ะ มันปิดทางเราเราไม่สามารถเอาเครื่องขึ้นได้
I'll deal with it.
เฮ้ยฉันมีความคิดที่ดีเมสันแกทำบ้าอะไรวะ เฮ้ยเมสัน กำลังจะทำอะไรเนี่ยเร็วเร็วเร็วสกัดป้อมปืน ยิงให้เพื่อน โอเคสวย
Runway's clear.
รันเวย์เคลียร์บ้าเอ้ยเมสัน
No choice, Woods.
เราไม่มีทางเลือกวูดเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันสบายดีรีบไปเถอะ
Knew what I signed up for. I'll be fine. Just go. Get out of here.
วิโดนจับแล้วไงเรียบร้อยโดนจับแล้ว ที่ไหนวะเนี่ย
You're dead.
แกตายแล้ว
We killed you. No.
เราฆ่าแกแล้ว
You killed a double. You think we didn't know your plan?
ไม่มีคนที่ฆ่า คนที่แกฆ่าคือตัวแทน
We always know.
คิดว่าเรา ไม่รู้แผนของแกเหรอเธอรู้ทุกอย่างแหละ
Do with him what you wish, General. This is my gift to you,
คุณจะทำอะไรกับ เขาก็ได้ครับท่านนายพลเขาคือของขวัญชิ้นใหม่ของคุณ
in honor of our new relationship. Just make sure that he suffers.
แค่ต้องทำให้เขา
He will know suffering beyond his darkest fears.
ทุกข์ทรมาน
I have plans for you, American.
แบบที่เขาจะคาดไม่ถึงเลยฉันมีแผนสำหรับแกแล้วไออเมริกัน
Oh, he did.
โอ้ดากวิด
Dragovich sure did.
นั่นเขาละ โอเคครับเจอกันใหม่พาหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ